เป็นของเราให้เป็นกรรมดีกรรมที่เป็นกรรมเป็นเวรที่จะเผาผลาญเราด้วยการทำชั่วให้คัดออกตัดออกเสียตั้งแต่ในชาตินี้ที่เรารู้เดียงสาภาวะอยู่อย่าทำสุ่มสี่สุ่มห้าแบบสุกเอาเผากินมันจะเป็นความเสียหายแก่ตัวของเราเอง ในเวลานี้ ตายไปแล้วเราจะไปแก้ไขไม่ได้นะเหมือนพวกนักโทษที่เขาจูงเขาเรือนจำแล้วเราจะไปแก้ไขถอดถอนอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเป็นนักโทษ 100% นี่เวลาจากนี้ไปแล้วความชั่วช้าลามกมีน้ำหนักมากอะไรต้านทานไว้ไม่ได้นะกรรมดีกรรมชั่วมีน้ำหนักมากเสมอกันใครมีกรรมชั่วมากไหลลงไปเลยอะไรยับยั้งไว้ไม่ได้ผู้มีกรรมดีก็ ไหลขึ้นสู่สวรรค์พรหมโลกนิพพานเลยไม่มีอะไรหักห้ามได้เลยนี่เพราะกรรมของตัวเองสร้างอุปสรรคและสร้างความราบรื่นดีงามให้แก่ตนเองด้วยการทำคุณงามความดีหรือการทำความชั่วมันขึ้นอยู่กับเรา เราจะไปตำหนิติเตียนผู้ใดยิ่ง ศาสนาพระพุทธเจ้าของเรานี้เป็นศาสนาที่เลิศเลออยู่แล้วเลิศเลอสุดยอดแล้วไม่มีศาสนาใดที่จะเกินพุทธศาสนาการกล่าวทั้งนี้เราไม่ได้เดียบย่ำทำลายดูถูกเหยียดหยามศาสนาใดแต่เรากล่าวด้วยความสัตย์ความจริงตามหลักความจริงที่พระเจ้าทรงเป็นศาสดามานี้พระพุทธเจ้าสิ้นกิเลส กิเลส เป็นตัวมัวหมองมืดตื้อปิดบังพระทัยไม่ให้เห็นบาปเห็นบุญคุณโทษนรกสวรรค์พระองค์ได้กำจัดมันออกหมดแล้วสว่างจ้าเห็นหมดทั้งบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานเปรตผีประเภทต่างๆซึ่งได้รับพระนามว่าโลกวิทู ทรงรู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึงไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าสอนโลกด้วยความเป็นผู้สิ้นกิเลสความสิ้นกิเลสไม่มีอะไรสงสัย ในพระทัยเต็มไปด้วยธรรมทั้งดวงแล้วสอนโลกก็สอนด้วยธรรมที่สว่างกระจ่างแจ้งแล้วนั้นนี่ศาสนาพระพุทธเจ้าศาสนาน้องนั้นเป็นศาสนาที่มีกิเลส ย่อมมีผิดผิดพลาดพลาดเป็นธรรมดา ของคนมีกิเลสธรรมดากิเลสย่อมมีรูปคำคำกำดำกำขาวไม่แน่นอนเหมือนผู้สิ้นกิเลสแล้วสว่างกระจ่างแจ้งไปหมดนี่เราก็ได้เกิดพบพระพุทธศาสนาอย่านอนใจกันนะ ตายแล้วจะไปจมกันในนรกนรกไม่ใช่เป็นของพึงปรารถนาเราเป็นมนุษย์ทั้งคนไม่มีใครฉลาดเกินเราเราทำไมจะไม่ยอมเชื่อนรกพระพุทธเจ้าจอมปราชญ์แท้ๆเป็นผู้สอนไว้ว่านรกมีเคยเผาสัตว์มากี่กับกี่กันแล้วทำไมจะไปอาจหาญชาญชัยตั้งแต่เราคนเดียวถ้าไม่อยากจมทั้งเป็นขอให้พากันระมัดระวังเสียตั้งแต่บัดนี้ที่มีชีวิตอยู่คุณงามความดีอันใดที่จะเกิดเป็นผลประโยชน์แก่ตัวและจิตใจของเราแล้วเอาขอให้พากันสร้างถึงยากลำบากก็ตามการไปทางดีนี้กิเลสมันจะขัดจะขวางให้เป็นการลำบากยากยนเข็ญใจ จะทำบุญให้ทานได้เงินมาบาทหนึ่งแย่งกันอยู่กับความตนีอันหนึ่งจะแยกไปทำบุญให้ทานสัก5 สตางค์ ความตนีทีเดียวมันไม่ยอมให้มันจะเอาหมดทั้งบาท ไปซื้อสุรายาฝิ่นมากินกินแล้วหลับเข้าไปตื่นนอนขึ้นมาแล้วไปหามาอีกไม่สนใจที่จะให้ทานนี่เรื่องของกิเลสเราจะทำบุญให้ทานแบ่งจากมัน50 สตางค์มันไม่ยอมคือแบ่งไปให้ทาน50 สตางค์หรือบาทหนึ่งมันไม่ยอมกิเลสมันหึงหวงไว้หมดเอาไปถลุงเสียเรียบเสียเรียบนี่เป็นมาอย่างนี้กิเลสกับธรรมเป็นข้าศึกกันเราจึงแย่งกันนะได้มาคุณค่าที่สุดคืออะไรคือเราเป็นผู้มีคุณค่าสมบัติมานี้มาเพื่อสนองคุณค่าของเราหรือเพื่อมาเหยียบย่ำทำลายคุณค่าของเราให้คิดให้ดีถ้าเป็นทางที่ชั่วก็มาทำลายคุณค่าของเราให้ล่มจมลงไปด้วยความตระหนี่ถี่เหนียวไม่อยากทำบุญให้ทานได้เท่าไหร่ได้แต่จากการให้ทานนี่เหนียวแน่นแก่นที่สุดเลยไม่อยากทำบุญให้ทานตายแล้วก็มีความอดอยากขาดแคลนสถานที่ใดเกิดในภพใดชาติใดมีแต่ความอดอยากขาดแคลนแล้วเราจะไปตำหนิใครโลกทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย เขามีความสุขความเจริญเพราะเขามีบุญมีกุศลที่ตนสร้างเอาไว้แต่ตัวเองสร้างแต่ความทุกข์จนของโลกมีแต่ความตนีถี่เหนียวแล้วเอาได้มาเท่าไหร่ก็ให้กิเลสเอาไปถลุงเสียหมดเสียหมดตายแล้วกิเลสช่วยเราอะไรบ้างล่ะไม่เห็นช่วยอะไรมีแต่ความจนกอกจนมุมนี่คือผลแห่งกิเลสช่วยเราถ้าว่าช่วยนะนี่มันไม่ช่วยมันเหยียบย่ำทำลายลง ให้เรารู้เสียตั้งแต่บัดนี้นะการให้ทานจอมปราชญ์ทั้งหลายชมเชยสรรเสริญมาตั้งกับตั้งกันแล้วเสียหายไปที่ตรงไหนพาสัตว์โลกให้โลภจมเพราะการให้ทานนี้ก็ยังไม่เคยมีในพระพุทธเจ้าพระองค์ใด พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ตรัสรู้ขึ้นมานี่เพราะอำนาจแห่งการให้ทานเป็นพื้นฐานสำคัญเลิศเลอในการให้ทานเรื่อยมาท่านจึงยกในบารมีไว้ เช่นอย่างบารมี30อย่างนี้นะว่าทานบารมีขึ้นต้นแล้วนั่นขึ้นต้นแล้วคนมีการให้ทานเป็นผู้มีจิตใจอันเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นผู้มีเมตตาจิตเฉลี่ยเผื่อแผ่ไปที่ไหนมีเพื่อนมีสูงแม้แต่สัตว์ก็ให้ เฉลี่ยให้เขากินสัตว์ได้รับอาหารจากคนที่เฉลี่ยให้แล้วเขายิ้มแย้มแจ่มใส สัตว์บางตัวมันมองดูหน้าคน เราโยนข้าวหรือเราโยนขนมให้เขาก่อนที่เขาจะกินหรือเขากินอยู่เขาก็โยนมองมามองหน้าเราด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะความดีใจของสัตว์แม้แต่หมายังดีใจจากการให้ทานของเราทำไมมนุษย์ด้วยกันจะไม่ดีใจเด็กแล้ว เดินผ่านไปหาเด็กเอาขนมยื่นใส่มือเด็กเด็กยังยิ้มแย้มแจ่มใสและผู้ใหญ่ด้วยกันตั้งหน้าตั้งตาสงเคราะห์ซึ่งกันและกันทำไมจะใจดำน้ำขุ่นยิ่งกว่าเด็กยิ่งกว่าหมามีเหรอผู้คนเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่แท้ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนี่ละทานนี่แหละเป็นที่ที่อยาก ยึดเหนี่ยวน้ำใจของสัตว์โลกให้อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกได้เช่นอย่างเมืองไทยของเรานี้ถ้าต่างคนต่างตะหนีถี่เหนียวไม่มีใครจะตั้งใจมาเสียสละเพื่ออุ้มชาติไทยของเราขึ้นแล้วชาติไทยของเราก็จมได้เพราะความตะหนีถี่เหนียวเพราะความเห็นแก่ตัวถ้าจมลงไปแล้วใครช่วยใครได้ไหมล่ะเมืองไทย62ล้านคนจมลงทะเลหลวงแห่งความจนมีอย่างเหรือนี่ก็ต่างคนต่างเสียสละมาเวลานี้เราก็ได้ทองคำจากความเสียสละของคนทั้งชาติตั้งจำนวน 5,559 กิโลแล้วนี่คือความเสียสละของพี่น้องทั้งหลายที่รักชาตินี่ทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากความเสียสละแล้วเป็นมงคลทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเวลาย่นเข้ามาหาตัวของเราในวันหนึ่งคืนหนึ่ง ขออย่า ให้มีแต่กินเปล่าๆนอนเปล่าๆใช้เปล่าๆสุรุ่ยสุร่ายเปล่าๆจมไปด้วยกิเลสเอาไปถลุงเสียหมดการทำบุญให้ทานที่จะเป็นประโยชน์แก่จิตใจของเราไม่มีเลยนี่เสียคนทั้งคนเกิดมาเป็นชาติมนุษย์ก็เป็นชาติมนุษย์ที่เสียคนเพราะทานที่เป็นธรรมอันเลิศเลอประดับหรือส่งเสริมคนให้ไปสู่ความสุขความเจริญเราไม่สนใจธรรมเราสนใจตั้งแต่ความเร็ว ต่ำช้าเร็วทรามตายที่เกิดที่ไหนมีแต่ภพที่เร็วต่ำช้าเร็วทรามมีแต่ความทุกข์ความสนานเพราะกิเลสดัดสันดานเพราะด้วยอำนาจแห่งเราเชื่อมันอะไรก็ความตนีทีเหนียวเป็นที่หนึ่งที่หนึ่งการเสียสละไม่มีคุณค่าอันใดเลยเห็นไหมกิเลสเหยียบย่ำการทำลายธรรมธรรมคือการเสียสละที่จะยังความสุขความเจริญความแน่นหนามั่นคงจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์ได้จากการให้ทานแต่ครั้นแล้วทำไม่ได้ความตนีทีเหนียวคือเป็นเรื่องของกิเลสเอาไปกินหมดกินหมดแล้วกิเลสตัวไหนพาสัตว์โลกให้ไปสวรรค์นิพพานเคยมีไหมมีแต่พาสัตว์โลกให้จมให้จมตามตำหนักตามคำสอนของพระเจ้าทุกๆพระองค์เราเชื่อพระพุทธเจ้าเราจะไปเชื่อกิเลสจนเกินไปเราจะจมในคนทั้งคนนี่บัดนี้เราก็เป็นมนุษย์ขอให้พากันคิดอ่านไตร่ตรองการทำบุญให้ทานมีมากมีน้อยอย่าปล่อยอย่าวางมือนะมีมากมีน้อยเอาทำไปมี5มี10เอาได้5ได้10ทานไปเป็นนิสัยอันดีงามต่อจิตใจของเราเรียกว่านิสัยของคนบุญ ไปที่ไหนก็เป็นคนบุญคนบุญจิตใจกว้างขวางคบค้าสมาคมกับใครกับใครมีคนชมเชยสรรเสริญ แล้วยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นเด็กก็เป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กที่จิตใจกว้างขวางเป็นผู้ใหญ่ก็น่าเคารพนับถือยิ่งเป็นเจ้าเป็นนายแล้วมีความเฉลี่ยเผื่อแผ่เฉลี่ยเผื่อแผ่ไม่ลำเอียงแล้วบรรดาลูกน้องบริษัทบริวารทั้งหลาย ยิ่งมีความเคารพบูชาคุณตลอดไปความเสียสละนี้จึงเป็นธรรมอันสำคัญมากทีเดียวที่พี่น้องทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธมีพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างอย่างเลิศเลอในการเสียสละนี้ขอให้ยึดท่านเป็นหลักเป็นเกณฑ์ไม่ได้แบบพระพุทธเจ้าทุกทุกกระแบบก็ตามขอให้ได้แบบลูกศิษย์ที่มีครูให้มีการเสียสละวันหนึ่งวันหนึ่งอย่าปล่อยวันปล่อยคืนให้เสียไป ด้วยกิเลสเอาไปถลุงซะหมดมีเท่าไรกินหมดใช้หมดเอาไปถลุงหมดเอาหมดไม่สนใจในการทำบุญให้ทานที่จะเป็นประโยชน์